สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ที่ไหนครับ ดารารีสอร์ทนะครับ ดารารีสอร์ท ดาราแลนด์รีสอร์ทครับของท่านแม่สายเพชรนะฮะ สายสิบสองนะครับ นี่คือที่พักของท่านนะครับ สวยงามมากเลย นะครับ ท่านใดที่มาที่เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดนะฮะ ไม่ควรพลาดนะครับ ไม่ควรพลาด ผมการันตีนะฮะ อบอุ่น อบอุ่นแล้วเป็นกันเองนะฮะ เห็นไหมนี่บรรยากาศ นี่คือลาน นะทำกิจกรรม ท่านใดต้องการทำกิจกรรมในเรื่องเกี่ยวกับ สันทนาการประชุมอบรม นะ mini mini ประมาณสักสามสิบคนสี่สิบคนเนี่ยสบายมากเลยเห็นไหมฮะ นี่คือลานกิจกรรมนะที่ผมยืนอยู่เนี่ยเนี่ยลานกิจกรรมนะครับนะ นุ่นเห็น สีเขียวไหมฮะนั่นคือห้องประชุม นะห้องประชุม รองรับได้ประมาณร้อยคนสบายๆเลยฮะร้อยกว่าคนนะครับนะบรรยากาศดีมากมีบ่อปลา นะฮะ นี่คือ ความรู้สึกที่ฟินมากเลยตื่นมาตอนเช้ากาแฟเย็นๆไม่ใช่สิกาแฟร้อนที่ตอนเช้านะ โอเคเนี่ยบรรยากาศแบบนี้นะครับ เอาละโอเควันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะ Thank You Party เราจะพูดถึง Thank You Party UL นะครับมาดูฮะรายละเอียดนะ เนี่ยเมื่อวานผมมาคุยกับท่านแม่สายเพชรนะอ่าเอาแบบ อย่างนี้เนาะนอกสถานที่นะ ท่านดูนะครับ Thank You Party คอร์สห้าบวกหก เห็นไหมฮะ Thank You Party UL เนี่ยครึ่งวันแรกจะสอนเรื่องเกี่ยวกับ UL นะครึ่งวันแรกนะ ครึ่งวันหลังจะสอนเรื่องเกี่ยวกับ Thank You Party ทำยังไงท่านครับ ทางลัด นะ สู่ความสำเร็จแบบรวดเร็ว super fast เนี่ยคือ Thank You Party UL โอเคนะอ่ะผมตั้งกล้องก่อน คุยแบบสบายๆ นะโอเคนะ ประมาณนี้เนาะโอเคครับ คุยกันสักครึ่งชั่วโมงนะครับนะ การที่เราทำ Thank You Party นะครับนะเราจะต้อง เอ่อ มา โฟกัสในกลุ่มลูกค้าตลาดอะไรครับตลาดกลางขึ้นบน คือถ้าเราเหนื่อยแล้วเนี่ย เรา เหนื่อยแต่รวยเร็ว ดีกว่าเหนื่อยแล้วไม่รวยหรือปัญหาอุปสรรคเยอะจริงไหมครับ แต่ประเด็นคืออะไรฮะปัญหาอุปสรรคที่เราเจอมาคือว่า เราไปชวนใครอ่ะ ปัญหาตรงเนี้ย ปัญหาข้อหนึ่งคือ เราไปชวนใคร ชวนผิดเป้าหมาย ท่านครับ ความรู้หรือความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆนะฮะมันต้องมีการเรียนรู้ ถ้าความรู้ความสำเร็จได้มาง่ายคนที่ใช้แรงงานคนที่ขายกล้วยแขกคนที่ขาย อาหารตามสั่ง ทั่วๆไปริมถนนเขาคงรวยหมดแล้วสิครับ ดังนั้นการทำงานแบบนั้นเป็นการทำงานที่เป็นเรียกว่าการเขาเรียกการใช้ความรู้พื้นฐาน แต่การทำงานเรื่องเกี่ยวกับ Thank You Party หลักการข้างบนเนี่ยมันเป็นความรู้เฉพาะ มันมี รายละเอียด นะมันมีวิธีการ นะ สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้งาน Thank You Party เนี่ยนะทำง่ายและสำเร็จคือ เศรษฐกิจโลกมันย่ำแย่ นี่คือข้อวิกฤตแต่นี่คือข้อโอกาส แต่บางคนมองวิกฤตเป็นวิกฤต แต่ผมมองวิกฤตเป็นโอกาส ท่านครับ ถ้าเศรษฐกิจโลกมันดิ่ง ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์และติดลบเนี่ย ของเราเนี่ย insurance เนี่ย โดยเฉพาะ Thank You Party UL เนี่ยนะ ท่านครับ ผมว่ามันคือโอกาส และโอกาสเนี้ยไม่มีมาบ่อย ธันวาที่ผมพูดเนี่ยคือเดือนตุลาวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ต้องทำ Thank You Party ให้แม่สายเพชร นะ และเดือนธันวาเนี่ย UL เนี่ย ก็ต้องปรับโครงสร้าง UL ก็ต้องปรับโครงสร้าง การปรับโครงสร้างคงไม่ปรับดีขึ้นนะ ปรับแย่ลงสำหรับเรา อย่างที่อย่างอย่างที่เดพาท่านบอกอะปรับโครงสร้างไหมปรับโครงสร้าง ดังนั้นรออะไรครับ คุณจะรอทำเร็วเนี่ย มันดีกว่าทำช้าทำเร็วมันได้ หนึ่งเนี่ยคุณได้ประสบการณ์ skill ถ้าคุณทำเร็ว คุณทำช้า นอกจากคุณไม่ได้แล้ว ลูกค้าที่คุณจะ ไปชวนเขามาทำ thank you อะ เกิดเข้าไปกับคนอื่นล่ะ คุณไปโวยวายได้ไหมครับโวยวายไม่ได้ แล้วคนอื่นมาทำกิจกรรมในพื้นที่คุณอะ โวยวายได้ไหมฮะไม่ได้ และถ้าเกิด ลูกค้าของเราเนี่ยที่เราจะไปชวนลูกค้าเรานะ เกิดเรามัวแต่จะจะจะ แล้วอยู่ต่อมานู่นครับเขาไปเป็นลูกค้าคนอื่น หรือดีไม่ดีลูกค้าของเรากลายพันธุ์เป็นตัวแทนคนอื่น จะปวดนะ วิธีหาลูกค้าเนี่ยวิธีการชวนลูกค้าเนี่ย วิธีการที่เราจะให้เขาเก็บเงินเนี่ยนี่คือท่านท่านต้องเรียนรู้ UL อ่ะ หนึ่งล้านบาทใส่เข้าไป หนึ่งปีสามหมื่น ธนาคารสองพัน ใส่หนึ่งล้านวันนี้พรุ่งนี้ไม่หายใจล้านสาม ผมถามหน่อย UL ลากยาวถึงเจ็ดสิบห้าปี ผมถามคนอายุเจ็ดสิบปีบวกอ่ะ เป็นแพ็คความดันหัวใจเบาหวาน นี่คือจุดขายนี่คือความรู้นี่คือความรู้ทำเงิน UL วิทยากรเนี่ยเขาสอนเขาสอนตามหลักการและทฤษฎีเขาไม่ได้ผิดอะไร โครงการที่ไป อบรม UL คืออบรมให้ได้อนุญาตเขาไม่ผิดอะไร แต่สิ่งที่ผิดคืออะไรฮะเราขายไม่ได้แล้วใครผิดมันต้องมีสิ่งผิด มันต้องมีขั้นตอนที่ผิด ของดีแต่คุณขายไม่ได้มันต้องมี มันต้องมี กระบวนการบางกระบวนการที่มันขาด นั่นคือประเด็นคือ UL สำเร็จปลายทางที่ผมกำลังจะถ่ายทอด แล้วขายง่ายสะดวกมี paper ให้มี paper มีแฟ้ม navigator ให้ เรียนจบปุ๊บ เอาแฟ้มนี้ไปนะแฟ้มนี่ราคาต้นทุนนะเอาแฟ้มนี้ไปท่านครับขายกันได้ทุกคน ล่าสุดที่ผมไปของ ฝ่ายสี่สิบที่เพชรบูรณ์ แปดล้านฮะ Thank you Party ของอ่า Thank you Party นะแต่กลางวันนะของฝ่ายสี่สิบที่เพชรบูรณ์เนี่ยสาขาซับสมอทอดเนี่ยทำ Thank you Party กลางวันครับ คือ Thank you Party แบบ Thank you Party มันทำได้ทุกเวลา คุณจะทำเช้าทำเที่ยงทำบ่ายทำโพเพทำได้หมด มันขึ้นอยู่ความคิดของคุณ Thank you Party ทำได้ทุกที่ คุณอยู่สมมติอ่ะคุณอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยคุณไม่ทำเชียงใหม่คุณไม่ทำยะลาได้ไหมได้ถ้าความคิดคุณไปถึง เริ่มต้นที่ความคิดก่อน mindset จี พี เอส ถ้าความคิดคุณไม่มีนะ <coughs> ให้ข้างบ้านคุณก็ไม่จัด ให้ความพร้อมพร้อมหมดคุณก็ไม่จัดถ้าความคิดคุณไม่มี แต่ถ้าความคิดคุณมีนะที่ไหนคุณก็จัดคุณก็สามารถทำได้ดังนั้นมันอยู่ที่ mindset จี พี เอส ดังนั้นการที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมี mindset คือชุดความคิดที่ถูกทางถูกต้อง ทำเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันแต่ได้มากกว่าคุณว่าดีกว่าไหม Thank you Party คือเหตุต้นกำเนิดที่ทำให้เราเนี่ยได้เข้าบ้านลูกค้าได้ Thank you Party เป็นเหตุต้นกำเนิดที่ทำให้เราเนี่ยได้ขึ้นตลาดบน Thank you Party เป็นเหตุต้นกำเนิดที่ทำให้เราได้มีโอกาสนะต่อเชื่อมนะสายสัมพันธ์ไปสู่ลูกค้าที่จองสิทธิ์ในครอบครัวเขาต่อได้ Thank you Party เป็นเหตุต้นกำเนิดทำให้จุดๆๆเยอะแยะมากมาย Thank you Party เหตุต้นกำเนิดทำให้ติด เอ็ม บี หรือ เอ็ม ดี อาร์ ที ดังนั้น Thank you Party เป็นต้นกำเนิดของความรวยแบบสบายคือเลี้ยวขวา ใครที่ดู YouTube ผมเนี่ย เรียนกับผมมาแล้วเนี่ยผมบอกพยายามให้ลดการเลี้ยวซ้าย ถูกไหมฮะนี่คือรหัสลับนะพยายามลดการเลี้ยวซ้ายและพยายามเลี้ยวขวาแล้วใครสบายครับใครทำใครสบายคนทำน่ะสบาย ผมไม่ได้ไปสบายด้วยท่าน แต่ที่พูดมาทำไมฮะพูดมาทั้งชีวิตผมยี่สิบเจ็ดปีกับการทำงานอินชัวรัน ผมเห็นร่องรอยหมด นะผมมีเก้าอาชีพ นะ ดังนั้นเราบอกว่าการที่เราจะต้อง สร้างความสำเร็จให้เกิดกับเราเกิดกับทีมเนี่ยคุณต้องมีชุดความคิดใหม่ คุณต้องมี mindset ชุดความคิดใหม่ที่ โลกมันเปลี่ยนเขาเรียกโลกโลกยุค New Normal คนมีตังค์ไม่หายจากโลกตังค์ไม่หายจากโลกแต่คนไม่เอาตังค์ออกมาทำธุรกิจคนไม่เอาเงินออกมาใช้เพราะอะไรทำอะไรมันก็เจ๊งมันก็ขาดทุนแต่คนต้องการผลตอบแทน นี่คือความนี่คือความต้องการพื้นฐาน แต่ที่เขาต้องการผลตอบแทนเขาต้องการความปลอดภัยด้วย แล้วที่ไหนปลอดภัยครับธนาคารไงนั่นคือคนที่ ไม่ได้มีความรู้ คนมีความรู้จะไม่เงินฝากธนาคารจะฝากไหนอีกเรื่องหนึ่ง จะไปลงทุนอะไรต่างๆนั่นก็เสี่ยง ดังนั้นเราต้องมีความรู้เพื่อไปบอกกับคนที่เขาไม่มีความรู้ให้เขามีความรู้เช่นลงทุนในตราสารหนี้หุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลต่างๆลงทุนใน UL ยู เค แล้วต้องเปรียบเทียบให้เขาเป็นว่าอ่ะลงทุนในพันธบัตรลงในตราสารหนี้ เอส เอส เอฟ เนี่ยมันแตกต่างกับ UL ของเรายังไงนั่นท่านต้องเปรียบเทียบให้เป็น มันอยู่ในคอร์ส UL สำเร็จปลายทางหนึ่งวัน ที่สาขาทรัพย์สมอทอด เรียนกันประมาณยี่สิบคน รุ่งขึ้นทำ Thank You Party นี่คือคอร์ส UL บวก Thank you รุ่งขึ้นทำ Thank You Party นะอีกอาทิตย์หนึ่งทำ Thank You Party ได้แปดล้านบาทเรียบร้อยครับเก็บงานกันได้ของฝ่ายทวีพรฝ่ายหนึ่งร้อย ทำเรียน UL เสร็จปุ๊บทำ Thank You Party UL อ่าได้เจ็ดล้านห้า รุ่งขึ้นเก็บงานกันโอ้โหเบี้ยขึ้นปุ๊บเลยท่านสายบอกเบี้ยขึ้น ตัวเลขขึ้น นะท่านสายเพชรเนี่ยท่านสายแม่เพชรเนี่ยบอกว่าท่านไฟวิพรเนี่ยตั้งแต่เรียน UL แล้วทำ Thank you เบี้ยขึ้นทันที ทีมงานยิ้มแย้มแจ่มใส เมื่อเขามีรายได้เขาเขามีเขามีรายได้เขามีงานเขาไปจากเราไหมเขาไม่ไปไอ้ที่ไปจากเราอะไปนู่นอะที่ท่านรู้อยู่ไปเพราะอะไรไปเพราะว่าเขาไม่มีรายได้คนเราถ้ามีความสุขมีได้อิ่มหนำสำราญเขาไปไหมครับเขาไม่ไป มันเป็นความเขาเรียกกฎพื้นฐานทางความรู้สึกเขาไม่ไปหรอกครับ แต่ที่เขาไปเพราะอะไรเพราะว่ารายได้ไม่มีช็อตเบี้ย อย่างเงี้ยกิจกรรมต่างๆก็ไม่มีทะเลาะหัวหน้าอีกเขาก็ไปสิครับ แล้วก็กลับมาได้ไหมกลับมาได้ ไปไปได้ก็กลับได้ นะครับค่อยๆตามผมมาแล้วพยายามเอาความรู้ผมเขาเรียกว่าชุดความรู้ทำเงิน นะ Mindset จี พี เอส เนี่ยนะชุดความรู้ทำเงินเนี่ยนะเอาไปบริหารทีมเอาไปทำงานกับลูกค้าตลาดกลางขึ้นบนนะครับนะผมถามท่านหน่อย Thank You Party UL เนี่ย คือคนรวยใช่ไหมฮะใช่ ห้าสิบหกสิบขึ้นหมดแล้วครับป่วยไหม คนรวยป่วยเจอ UL Thank You Party เข้าไปอ่ะจองทุกราย จองทุกรายผมบอกให้เลยนะ ผมการันตี confirm ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะนำลูกค้าตลาดกลางขึ้นบนเนี่ยและอายุเจ็ดสิบเนี่ยนะ หกสิบเนี่ยนะแล้วป่วยนะมานั่งกินข้าว Thank you นะ ผมการันตี confirm ครับ จองทุกราย คุณเก็บงานได้ ผม confirm การันตี โอเคไหมดังนั้นกำลังบอกท่านว่าถ้าเกิดว่าท่านจะทำกิจกรรมใดก็ตามเนี่ยนะแล้วถ้ามันเหนื่อยเหมือนกันแต่มันได้เร็ว นะและไม่ซับซ้อนเนี่ย นะแล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยได้มีโอกาส ต่อยอดงานต่อได้ผมว่ามันคุ้มกว่าไหมครับ นะลงทุน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยท่านลงทุนอ่ะมีมีบางคนบอกว่ามีศูนย์บางคนนะอันนี้ลงถึงศูนย์แล้วนะครับ ศูนย์เนี่ยเขาบอกว่า อาจารย์โอ ท่านหน่วยทำ thank you เองได้ไหมบอกได้ตำแหน่งศูนย์นะ ท่านครับความคิดเขาไประดับนั้นแล้วนะ เขาจัดตำแหน่งศูนย์นะค่าวิทยากรผมได้หมื่นห้าผม consult ให้เสร็จผมเป็น organize ท่านฟังนะ ผมไม่ใช่แค่ไปพูดแล้วกลับเนี่ย ใครที่ทำ thank you แต่ใครใครที่ทำ thank you party ผมแล้วจะเข้าใจว่าผมทำงานแบบไหน ผมทำงานเกินร้อย ค่าวิทยากรผมหมื่นห้าผม consult ผม organize ให้เสร็จสองรอบสิบโมงถึงเที่ยงและเย็นทำ thank you ผมบอกตรงว่า ทำเสร็จปุ๊บท่านจะบอกคำว่าคุ้ม ท่านลงทุนอ่ะโอเคลงทุนเนี่ยเอาหงอาหารด้วยนะเบ็ดเสร็จอ่ะสองหมื่นห้าท่านลงทุนนะเอาสามโต๊ะ ลงทุนสองหมื่นห้าเนี่ยท่านจะมีรายได้จากการที่ท่านได้งานกลับมาเนี่ยนะตามสูตรผมนะ ท่านมีได้กลับมาเนี่ยนะอ่ะสมมติว่าแสนเดียวในเดือนนั้นนะ ลงทุน สองหมื่นห้าพัน ท่านได้กลับมาผลตอบแทนมวลรวมนะได้แสนหนึ่งถามหน่อยคุ้มไหมท่านเอาเงินลงทุน สองหมื่นห้าพัน หนึ่งเดือนได้กลับมาแสนหนึ่งท่านลงทุนอะไรทำได้ เอาเงินไปลงทุนซื้อหงซื้อหวยบางทีเสี่ยงอีก อันนี้ไม่เสี่ยงอะ ถ้าเอาลงทุนไปทำนู่นทำนี่ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหมือนกัน แต่อันนี้ลงทุน สองหมื่นห้าพัน ทำกิจกรรม Thank You Party เบ็ดเสร็จนะ แล้วก็หนึ่งเดือนท่านได้กลับมาหนึ่งแสนแล้วยังไม่จบ ท่านได้อะไรท่านได้วิธีการ ท่านได้เครื่องมือ ท่านได้วัตถุดิบ ท่านได้ท่านได้วิธีการเข้าหาลูกค้าต่อทันที ได้โอกาสเข้าหาลูกค้าต่อทันที นี่คือสิ่งที่ท่านได้ตามมา แต่ท่านเอาเงิน สองหมื่นห้าพัน ไปลงทุนทำนู่นทำนี่ ถามว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ซ้ำไป นี่คือวิธีคิดหรือ mindset สำหรับคนที่อยากจะทำเชิงเดี่ยว คือเรียกว่าไปปรึกษาใครไม่เอาด้วย แต่ท่านเนี่ยนะมีมีภาวะผู้นำ มีความคิดที่เหนือกว่าคนอื่น แต่ด้วยติดด้วยว่ามันเป็นทีม ดังนั้นสามารถออกแบบความสำเร็จเองได้ Thank you ที่ทำกันเองได้นะครับนะ โอเค ทำไมเราต้องทำงานที่มันเหนื่อยแล้วมันได้น้อย ทำไมเราไม่ทำงานที่เหนื่อยเหมือนกันแต่มันได้เยอะ และจบง่าย ทำไมครับ อ๋อ เพราะเราไม่รู้ เพราะเราอาจจะไม่มี ไม่มีวิธีคิด เพราะเราอาจจะไม่มีใครมาบอก เพราะเราอาจจะอยู่ที่เดิมนาน ทำแบบเดิมนานมาก นานจนเรียกว่า อ่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไม่มองเห็นสิ่งใหม่ เห็นแต่สิ่งเก่าๆมาทั้งชีวิต คือที่ทำอยู่เดิมกิจกรรมที่ทำอยู่สาขาเดิมอะ ถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิด แต่โลกมันเปลี่ยนไหมฮะ โลกเปลี่ยน เศรษฐกิจเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนหมด ท่านต้องเปลี่ยนวิธี ท่านต้องทำสิ่งใหม่กับลูกค้าเก่า ท่านต้องทำวิธีใหม่กับลูกค้าเก่า เช่นพาลูกค้าท่องเที่ยว อันนี้คือคอร์สสามเดี๋ยวค่อยว่ากันนะโอเขาเรียกว่าการ after follow to the light นะโอโมเตเนชิ อันนี้ผมบอกเลยนะสำคัญเมื่อปลดล็อกโควิด ที่มันไปต่างประเทศไม่ได้ นี่แหละคือโอกาสของเราท่านทำในประเทศเลย เพราะทำประเทศมันง่ายกว่า สร้างพาลูกค้าท่องเที่ยวด้วย Thank You Party เห็นไหมผมมีไอเดียเยอะ ผมมีวิธีคิดเยอะมาก ดังนั้นท่านตามผมไม่ได้แล้วกันอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่คอร์ส UL Thank You Party นะครับ อ่ะดูซิมีอะไรอีกไหม ดังนั้นอ่ะท่านดูนะ ลูกค้าของท่านใดก็ตามนะที่ทำ Thank You Party ไปแล้วเมื่อ สองสาม ปีแล้ว แล้วเปิดพอร์ต สิบห้าทับแปด เปิดพอร์ต สิบห้าทับหก ดูนะ เช่น ลูกค้าของท่านเปิดพอร์ต สิบห้าทับหก ไป หนึ่งล้านบาท ปีละ หนึ่งล้าน หก ปีคือ หก ล้าน บางคนบอกเยอะไป เปิด สองแสน ได้หมด เปิด หนึ่งแสน ได้หมด อ่ะผมขออนุญาตพูด หนึ่งล้านแล้วกัน เอาง่ายดี สมมุติลูกค้าของท่านเนี่ยเปิดพอร์ต หนึ่งล้านเนี่ยนะ เปิดมาแล้วเนี่ย เปิดมาแล้วเนี่ยนะฮะ อ่า สองปี เหลืออีก สี่ ปีที่ลูกค้าต้องเอาเงินใส่พอร์ต สิบห้าทับหก สี่ ปีคือ สี่ ล้าน เราจะมีวิธีพูดยังไง ให้เขาเอาเงิน สี่ ล้านมาใส่ UL สิบทับหนึ่ง แน่นอนครับลูกค้าต้องถามว่าฉันเอามาใส่อะมันต้องได้ประโยชน์มากกว่านะ เอาแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้ประโยชน์มากกว่า คุณเอาไปฝากธนาคารดิ คุณจะเอาออกมาทำไมล่ะ คุณเอามาไว้กับ UL เนี่ย คุณต้องได้มากกว่าธนาคารแน่นอน ลูกค้าได้สามเด้ง ลูกค้าได้สามเด้งนะ หนึ่ง ลูกค้า ได้ตัวคุ้มครองจาก UL สอง ลูกค้าได้ผลตอบแทน สาม ลูกค้าได้อ่าได้ผลตอบแทนจากเดี๋ยวกันนะอ่าจากการเป็นเจ้าหน้าที่ สามเด้ง เราได้สี่เด้งอ่ะเอางี้เอางี้นะมันมันให้ดูไม่ได้นะเพราะว่ามันความเหมาะสมมันไม่มันไม่เหมาะสมนะฮะสี่ล้านที่เขาต้องเอามาใส่สิบห้าทับหกให้เอามาใส่ UL สิบทับหนึ่งใส่ปุ๊บพอหนึ่งปีที่จะมาถึงให้ถอน UL สิบทับหนึ่งไปใส่สิบห้าทับหก หนึ่งล้านทำแบบเนี้ยนะทำแบบเนี้ยจนปลายทางอ่ะลูกค้าได้กำไร สองแสนสี่ ครับจนปลายทางจนเงินใน UL หมดลูกค้าได้กำไร สองแสนสี่ ธนาคารได้เอาตรงๆนะผมว่า ห้าหมื่น ไม่ถึงแต่ UL ได้ สองแสนสี่ คุณว่าเขาเอาไว้ธนาคารกับไว้ UL ไหนดีกว่าจริงไหมแต่วิธีการขั้นตอนนี่คือผมจะพูดใน Thank You Party ในปีหกสี่ดังนั้นท่านใดต้องการทำ Thank You Party นะ UL สิบห้าทับหก สิบห้าทับแปด เตรียมตัวโทรมาถามได้นะทำกลุ่มของท่านเองได้ท่านมีลูกค้าของท่านเอาสิบคนก็เอาสิบคนมานั่งในห้องแล้วผมอธิบายเองรับรองผม confirm การันตีไม่มีทางไม่จองผมการันตีก็ผมทำมาแล้วฮะผมไปคุยให้กับทางทางอ่าอ่าท่านฝ่ายบุปผาที่ชัยภูมิลูกค้าคนนี้เปิดพอร์ตสิบห้าทับหกมาสองปีแล้วสองล้านปีละล้านลูกค้าเอาเงินมาไว้เลยฮะเบ็ดเสร็จรวมประมาณสี่ล้านก็ทำมาแล้วลูกค้าได้ประโยชน์เห็น paper ปุ๊บลูกค้า say yes เลยนะดังนั้นมันจำเป็นนะลูกค้าได้สามเด้งเราได้สี่เด้งนะ Thank you Party UL เพื่อ สิบห้าทับหก สิบห้าทับแปดนะครับนะโอเคนะเอาละมันต้องมีวิธีคิดทำงานมันต้องมันมันต้องปรับตัวนะการที่ท่านจะไปเชิญคนตลาดบนเนี่ยที่เป็นกลุ่มก้อนเนี่ยเช่นไลออนโรตารี่ตลาดไฮโซเนี่ยที่เขารวมกลุ่มกันเดือนละครั้งกินโต๊ะแชร์เนี่ยท่านจะมีวิธีชวนยังไงท่านจะมีวิธีพูดยังไงที่ท่านจะสามารถนำกิจกรรม Thank You Party เข้าไปในตรงนั้นได้โดยที่เขาไม่รู้สึกตัวนั่นคือคอร์ส Thank You Party คอร์ส Thank You Party นี่คือคอร์สนะฮะหนึ่งวันนะเรียนกันก่อนแล้วทำ Thank You Party ท่านถ้าท่านเข้าคนรวยได้เนี่ยผมถามว่าท่านมั่งคั่งไหมใช่แต่ทุกวันนี้ท่านเลี้ยวอะไรเลี้ยวซ้ายท่านมั่งคั่งทุกทุกวันนี้ท่านมั่งคั่งท่านเลี้ยวซ้ายไปหาคนจนคนจนเขาไม่ได้ผิดนะแต่ท่านเลี้ยวซ้ายหาคนจนคนจนคนจนทุกวันเดี๋ยวไอ้ความมั่งคั่งของท่านจะลดจะลดลงดีไม่ดีเดี๋ยวจนตามไปด้วยแต่ถ้าวันนี้ท่านพอมีพอกินท่านเลี้ยวขวาไปทำงานกิจกรรมกับคนรวยคนรวยคนรวยเดี๋ยวท่านรวยไหมมันเป็นกฎแรงดึงดูดครับมันเป็นธรรมชาติของจิตมันเป็นธรรมชาติของของธุรกิจอยู่ตรงไหนเป็นอย่างนั้นทำอะไรคิดอะไรเป็นอย่างนั้นมันเป็นกฎธรรมชาตินะครับนะดังนั้นการที่ท่านจะเอาเรื่องนี้นะฮะไปคุยกับคนที่เขาอยู่ในกลุ่มหรือ target กลุ่มตลาดบนเนี่ยท่านก็จะต้องมีวิธีพูดวิธีการใช้ paper อุปกรณ์ที่จะต้องเข้าไปขออนุญาตเขาผมมีให้เสร็จครับสอนในคอร์ส Thank You Party นะ นะฮะ โอเคนะคนรวยชอบอะไรฮะดอกเบี้ย คนป่วยชอบอะไรครับ นะ นะวิธีการชวน นะ คนที่ชอบกินชอบเที่ยว สายกินสายเที่ยวชอบอะไร นี่คือวิธีการชวนมา Thank You Party นะฮะ คุณจะ คุณจะชวนคนรวยที่อยู่ต่อหน้าได้อย่างไร คุณจะชวนร้านทองมา Thank You Party ได้อย่างไรเอาผมถามหน่อย คุณไปซื้อทองเนี่ยคุณขับรถผ่านร้านทองเนี่ยคุณเดินผ่านร้านทองเนี่ย นะ Thank You Party คือตลาดกลางขึ้นบนใช่ไหมฮะร้านทองรวยไหม คุณจะมีวิธีชวนร้านทองมา Thank You Party ได้ยังไงอ่ะผมถามตรง และใช้เทคนิคผมเนี่ยเขามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีประมาณมันมีประมาณสามเทคนิค สาม key ด้วยกันในการชวนลูกค้า Thank You Party ร้านทองมานะฮะ อ่ะโอเคนะเอาไว้มาเรียน Thank You Party กันนะครับ คุณชวนลูกค้ากลุ่มเป้าหมายคนรวยมามากอ่ามากพอไหมมันถึงว่า กลุ่มเป้าหมายคนรวยที่คุณจะเข้าไปขายก็ดีเอางี้ไอ้ขายไอ้ไอ้ one by one อีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากันผมว่าพูดถึงทำกิจกรรม Thank You Party นะ คุณชวนเป้าหมายคนรวยอะมากพอหรือยัง ในคอร์ส Thank You Party จะสอนว่าวิธีการที่คุณจะชวนคนรวยเนี่ย ชวนมากพอชวนยังไง ชวนให้มากพอชวนแบบไหน ชวนแล้วไม่มาทำยังไง วิธีการที่จะให้เขามาที่เขาปฏิเสธในครั้งต่อไปให้เขามาเนี่ยทำยังไง อยู่ในคอร์ส Thank You Party นะครับนะ ยุคนี้ต้อง Thank You Party UL จะ UL สิบทับสิบ UL เก้าสิบทับเก้าสิบ UL สิบทับหนึ่งได้หมดครับผมออกแบบได้หมด ผมการันตีนะ ผมบรรยาย Thank You Party เนี่ย นะที่ล่าสุดเนี่ยได้แปดล้านนะฮะจองทุกคนนะ ในโต๊ะทุกโต๊ะเนี่ยจองทุกคนพูดผิดหมายถึงว่าจองทุกโต๊ะในโต๊ะเนี่ยมีอยู่ภาคหนึ่ง อ่าล่าสุดของฝ่ายสี่สิบ อ่ามีอยู่โต๊ะหนึ่งนะมา มามาแปดคนจองไปหกคนครับ หกคนเนี่ยจองเจ็ดสิบนะอีกคนหนึ่งจองให้น้องด้วยท่านว่ามันว้าวไหม นั่นคือ Thank You Party สูตรของผม นะฮะยุคนี้ใครทำก่อนได้เปรียบเพราะลูกค้าของท่านที่ท่านจะไปชวนช้าไปคนอื่นเขาชวนไปท่านก็โวยวายไม่ได้ เพราะอะไรฮะมันไม่สามารถที่จะไป ตีตาจองได้เรื่องแบบนี้จริงไหมครับดังนั้น Thank You Party UL คือสุดสำเร็จ ที่สุดณเวลานี้จากนี้ไปจนถึงปีปลายปีสี่สามหรือปีหกสี่ไอ้ปลายปีหกสามหรือปีหกสี่นะครับนะ UL เนี่ยมันคือเพชรเม็ดงามที่เรานอนทับมันอยู่ UL เนี่ยมันคือเพชรเม็ดงามแต่เรานอนทับมันอยู่แล้วทำยังไงครับนั่นคือประเด็นนะฮะ โอเคนะ เอาละอ่ะให้ท่านดูนี่นะก่อนทิ้งท้ายนะมาดูกัน โอเคนะ นะ UL นะ โอเคมาดูกัน UL มันคือเพชรเม็ดงามนะครับนะอ่ะมันมันสะท้อนเนาะ นอกสถานที่แบบนี้นะครับนะอ่าโอเคนะอ่าดูที่ทำอ่าอย่างนี้พอได้เนาะ นะถ้าดูครับนี่เห็นไหมของฝ่ายสี่สิบนะทรัพย์สมอทอดแปดล้านเห็นไหมครับนะ อันนี้ของฝ่ายทวีพรนะฮะอ่าที่โกสุมพิสัยมหาสารคามห้าล้าน อ่านี่ของฝ่ายทีวีพรจัดอีกยี่สิบตุลาเห็นไหมฮะเจ็ดล้านแปดตีไปแปดล้านเห็นไหมครับนะแล้วงานเข้าเรียบร้อยนะอันนี้ภาคเดียวนะเจ็ดล้านสี่ภาคเดียวนะครับนะเก็บงานกัน อันนี้ภาคเดียวครับ ภาคหันนะฮะหนึ่งล้าน นะอันนี้ศูนย์นะครับสี่ล้านเห็นไหมศูนย์นะ อ่านี่โอเคครับ อันนี้อ่าของภาคนะภาคเดียวนะฮะที่แม่ฮ่องสอนนะครับสี่ล้าน อันนี้ของภาคนอมฮะคนนี้โอ้โหมาติดอันดับสองของประเทศไทยนะฮะวันทำแต่ที่ทำ Thank You Party นะฮะนี่สิบห้าล้านเห็นไหมโอเคนะแล้วพบกันนะครับมีอะไรโทรมาคุยกันนี่คือบรรยากาศ ของสายแม่เพชรนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะย้ำนะท่านใดต้องการที่จะมา ทำกิจกรรมนะครับนะหรือจะมาพักนะฮะที่เกษตรวิสัยนะฮะ นะเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาได้เลยนะฮะบอกเลยว่าฟินมาก ฟินมากครับท่านนึกภาพตื่นมาตอนเช้าอากาศแบบนี้กาแฟร้อนๆจะทำกิจกรรมนี่ทำได้ฮะเนี่ยเนี่ยพื้นที่กิจกรรมเห็นไหมมากมายห้องประชุมตรงนู้นนะเห็นไหมสีเขียวหลังคาเขียวเห็นไหมห้องประชุม พร้อมครับนะสถานที่พักได้นับผม